เมื่อวันที่14กุมภาพันธ์2566ที่ห้องประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติลาวได้มีการถแถลงข่าวการเตรียมทีมมวยลาวเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์มมกุนเขมในเขมรเกมครั้งที่32ซึ่งกัมพูชาและจะจัดขึ้นระหว่างวันที่5-17 5/2023นายไซสมอนสยสันประธานสาพันธ์มวยแห่งชาติลาวและประธานสาพันธ์มวยโลกกล่าวว่าสาธารณารัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมเข้าร่วมการแข่งขันกุลขแมโดยมี6ประเทศยืนยันเข้าร่วมได้แก่กัมพูชาเจ้าภาพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์และเวียดนามรวมทั้งสิ้น19งานส่วนอีกประเทศคือประเทศไทยซึ่งกำลังรอคำตอบว่าจะเข้าร่วมสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตัดสินใจส่ง6ทีมชาย4คนหญิง2คนตั้งเป้าคว้าอย่างน้อย2เหรียญทองนอกจากนี้ประธานสาพันธ์มวยแห่งชาติลาวยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองประธานสาพันธ์มวยนานาชาติ และสาพันธ์มวยแห่งชาติลาวได้รับเลือกเป็นสมาชิกของสาพันธ์มวยนานาชาติและนายสาสมอนสยสันได้รับแต่งตั้งเป็นประธานของสาพันธ์มวยแห่งชาติลาวและประธานสาพันธ์มวยโลกในฐานะรองประธานสาพันธ์มวยนานาชาติที่มาสมาพันธ์มวยลาวแห่งชาติลาวคุณเขมร